เอเชียนเกมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับความพร้อมในการลงทำการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ในครั้งนี้ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับสำหรับทีมเทนนิสชายก็ตัวผมเองนะครับภราดร ศรีชาพันธุ์ก็เป็นหัวหน้าโค้ชในการเตรียมทีมชายนะฮะก็ นักกีฬาทุกคนก็มีความพร้อมเต็มที่นะครับเนื่องจากว่า กีฬาเทนนิสเป็นกีฬาที่ต้องแข่งในระดับอาชีพอยู่แล้วซึ่งนักกีฬาทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ทำการแข่งขันในระดับอาชีพอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้เหลือเพียงแต่ว่า ช่วงเวลาก่อนแข่งเนี่ยสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทุกคนก็จะมาเก็บตัวซ้อมกันนะครับนอกเหนือจากว่าบางคนที่มีตารางแข่งอาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องไปร่วมทีมที่นู่นเลยซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีความหนักใจอะไรสำหรับทีมเทนนิสเพราะว่า นักกีฬาเทนนิสทุกคนเนี่ยมีการเตรียมพร้อมและมีการเตรียมร่างกายที่ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็แต่ความหวังของเราเนี่ยก็คงจะ มองไปที่เหรียญ เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเอเชียนเกมเนี่ยเป็นกีฬาที่มีมีคู่ต่อสู้เยอะนะครับซึ่งจะต่างกับซีเกมนะครับก็จะมีเกาหลีญี่ปุ่นรวมถึงอุซเบกิสถานซึ่งในหลายๆประเทศนี้จะมีนักกีฬาที่เล่นในอาชีพเหมือนกันนะครับก็คงจะหนักพอสมควร ครับ